ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่นายอนุทินชาญวีรกูลปฏิบัติเสมอมา คือภารกิจหัวใจติดปีก หรือการสนับสนุนทีมแพทย์บินรับส่งอวัยวะ เพื่อต่อชีวิตผู้ป่วยที่รอการช่วยเหลือ ห้องผ่าตัดที่รอหัวใจ ซึ่งต้องมาถึงให้ทันเวลา ชีวิตหนึ่งกำลังส่งต่อบุญสุดท้าย ชีวิตอีกหนึ่งกำลังรอเริ่มต้นใหม่ และตรงกลางของสองเส้นทางนั้น คือนักบินอาสาที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ภาพจำของเขาในสายตาสาธารณะ หากเป็นนักการเมืองผู้ลุยงาน พูดสั้น ตรง ประคับประคองสถานการณ์ และวันนี้เขาคือว่าที่นายกรัฐมนตรี สังคมจำชื่อนายอนุทิน โดยผูกโยงกับเรื่องราวของการเมืองและเกมอำนาจ แต่อีกมุมหนึ่ง นายอนุทินคือสารถีชีวิต ผู้พาหัวใจให้ข้ามฟ้า แข่งกับเข็มนาฬิกา แข่งกับระยะทาง และแข่งกับความหวังของครอบครัวสองฝั่ง ที่ส่งต่อกันด้วยน้ำตาและความรักไร้เงื่อนไข ภารกิจหัวใจติดปีก เริ่มต้นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากคำขอที่เรียบง่าย ช่วยบินให้หน่อยครับ นายแพทย์พัชระอ่องจริต อาจารย์ศัลยแพทย์ หัวหน้าสาขาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โทรไปกลางดึก ปลายสายคือนายอนุทิน เพื่อนในวัยเด็ก มันเป็นคำขอที่ไม่มีพิธีรีตอง ช่วยบินไปจังหวัดอุดรธานีให้หน่อยได้ไหมครับ มีความจำเป็นมาก หาการสนับสนุนจากสายการบินไหนไม่ได้เลย ไม่มีไฟล์ หน่วยงานราชการก็ไม่สะดวก มีเคสต้องไปรับหัวใจจากจังหวัดอุดรธานีมากรุงเทพมหานคร คืนนี้ตอนห้าทุ่มกว่าๆ พอจะสะดวกไปไหม ปลายสายตอบตกลงในทันที และนี่คือภารกิจหัวใจติดปีกที่ดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน จบถึงวันนี้ภารกิจข้างต้นมีอายุกว่า สิบ ปี นายอนุทินบินไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ไฟล์บิน ช่วยเหลือผู้ป่วยไปแล้วกว่า สองร้อย ชีวิต นายอนุทินยินดีเสมอในการช่วยเหลือทีมแพทย์ นายอนุทินปฏิเสธที่จะหาความสุขผ่านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อเตรียมพร้อมร่างกาย หากมีสายจากนายแพทย์พัชระ นายอนุทินจะไม่มีทางปฏิเสธ ความปรารถนาที่เข้ามา ผมเป็นแค่คนขับ คนทำงานจริงๆคือหมอ ประโยคสั้นๆที่เหมือนแสงไฟส่องบนลงทีมแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ภาคพื้น ผู้เป็นฟันเฟืองสำคัญของระบบชีวิต ส่วนนายอนุทินขอกลับไปทำหน้าที่สารถีชีวิต ต่อบุญคนตายต่อชีวิตคนเป็น นี่คือภารกิจที่นายอนุทินเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง กระทั่งสภากาชาดไทยได้มอบโล่ให้นายอนุทิน เพื่อเชิดชูภารกิจหัวใจติดปีก ไปจนถึงการรับปีกนักบินกิตติมศักดิ์ทรจากพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือที่กองบัญชาการกองทัพเรือ พระราชวังเดิม เนื่องจากภารกิจหัวใจติดปีกที่ดำเนินการมาอย่างยาวนาน การเมืองมีวันที่แพ้ชนะ ความนิยมอาจขึ้นลง แต่การส่งต่อชีวิตเป็นชัยชนะที่แบ่งให้ทุกคน ผู้ให้ ผู้รับ ทีมแพทย์ ทีมภาคพื้น และทีมบิน โดยไม่มีฝ่ายสี ไม่มีคะแนนนิยมมาเป็นตัวตั้ง มีเพียงมนุษย์ที่ส่งมือให้กับบนสะพานเวลาที่เปราะบางที่สุด ความงดงามของภารกิจนี้จะอยู่เหนือความพ่ายแพ้และชัยชนะทางการเมือง ที่ปลายทางทุกภารกิจ เมื่อประตูห้องผ่าตัดเปิดออก แพทย์ก้าวออกมาพร้อมข่าวดี ความเหนื่อยล้าทั้งหมดจางหายไปในเสี้ยววินาที นายอนุทินเคยบอกว่า ในใจผมกราบหัวใจของผู้บริจาคทุกดวง ถ้อยคำนี้ทำให้เรารู้ว่าเครื่องบินไม่ได้พาอวัยวะข้ามฟ้า แต่มันพาคุณงามความดีของมนุษย์ ข้ามไปกระตุกหัวใจอีกดวงหนึ่ง ให้กลับมาเต้น ผ่านภารกิจหัวใจติดปีก ภารกิจนอกการเมืองของคนชื่ออนุทิน